แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot passion ของเขา เขากำลังมี passion นะคะกับการลงทุนและการปรับตัวในบางสิ่งบางอย่าง การเดินทางของชีวิต เป็นช่วงเวลาที่เขาเองก็อึดอัดใจนะคะ อาจจะทำอะไรได้ไม่ได้ดั่งใจมากนัก แต่เขารู้ว่าเขาต้องการอะไรจากปัญญาญาณภายใน หรือข้อความ message นะคะจาก Higher Self Divine ของเขาเอง เขากำลังอยากที่จะเลี้ยงดูนะคะ ความรู้สึกของตัวเขากับคุณเองนะคะ ให้มันเจริญงอกงามมากขึ้นกว่าเดิม แต่มันอาจจะมีนะคะ จังหวะของการรอคอย โชคชะตา ช่วงเวลาที่ยังไม่ได้ดั่งใจ การที่ต้องทำบางอย่างซ้ำๆซากๆ การงาน การหาในเรื่องของรายได้นะคะ เพื่อพัฒนาต่อยอดตนเอง การพัฒนาในสิ่งที่เขาปรารถนานั้น มันก็เพื่ออนาคต ความสัมพันธ์และความสำเร็จนะคะ ดังนั้นช่วงนี้ passion ของเขาทำการงานการเงินให้ดี และค่อยไปที่ความสัมพันธ์ค่ะ